สวัสดี FC คนรักรถไฟทุกคนนะฮะ คลิปนี้ผมก็จะพามาดูขบวนรถด่วนพิเศษอีสานมรรคาขบวนที่ 25 ต้นทางกรุงเทพไปทางหนองคายนะครับผม ซึ่งขบวนนี้ก็ เพิ่งกลับมาให้ บริการอีกครั้งนะครับ หลังจากที่งดเดินในสถานการณ์โควิด -19 นะครับผมก็งดเดินไปหลายเดือนอยู่นะ เอาจริงนะครับ ตอนนี้รถก็ กำลังมานะ เห็นไฟไหมครับตรงนู้น ตรงไหนวะ ตรงนู้นนะ นั่นแหละ มาแล้วนะ นั่นแหละ อันนั้นคือดวงไฟของขบวน 25 นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่า ขบวน 25 นะ จะพ่วงแบบไหนนะ จะพ่วง 8 ตู้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่นะ มาแล้วนะครับผม ขบวนรถด่วนพิเศษอีสานมรรคาขบวนที่ 25 กรุงเทพหนองคายนะ ก็มาแล้วนะครับ อย่างที่บอกนะ เพิ่งกลับมาให้บริการอีกครั้งนะครับ หลังจากที่งดเดินสถานการณ์โควิด -19 ไปนะครับ มาแล้วนะครับ รู้สึกจะเป็น หัวรถจักรฮิตาชินะครับ เดี๋ยวบางคนก็สงสัยอีกว่าทำไม ใส่หมวก ตอนมืดนะ เพราะว่าผมชอบใส่หมวกนะครับ ก็ไม่มีอะไรหรอก <laughs> มันเท่ดี เปิดไฟสองดวงมาแล้วครับ ผมว่าพ่วง8ตู้แหละถูกแล้ว เปิดไฟสว่างเลยนะฮะ นี่นะ เป็นรถจากฮิตาชิหมายเลข4504นะครับ สวยงาม ไปแล้วนะเข้าจอดสามเสนแล้วนะครับผม จอดแล้วนะครับ ก็ การโดยสารวันนี้ก็ ค่อนข้างน้อยอยู่นะครับเพราะว่าเพิ่งกลับมาให้บริการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สุดยอดมากเลยนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ